ซีด อ่อนเพลีย หัวใจเต้นเร็วอาจเป็นโรคนี้นะคะ มีคำถามถามมาเลยพี่ปลา มีโรคโรคหนึ่งหนูไม่รู้จักอะ แต่มีคนป่วยที่เป็นโรคนี้ค่ะ เขามีอาการอ่อนเพลีย ซีด แล้วก็มีอาการอีกหลายอย่างเลย วันนี้พี่ปลามีคำตอบเรื่องนี้ให้นะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ หลายคนนะคะ อาจจะไม่เคยได้ยินโรคนี้ค่ะ โรคนี้เป็นโรคที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรม ทำให้อะไรคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็ขาดเอนไซม์ที่จะช่วยให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยทำงานได้เป็นปกติ ก็เลยอาจส่งผลให้เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยสลายตัวนะคะ จนเกิดภาวะที่เรียกว่าโลหิตจางตามมา ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักไม่แสดงอาการเจ็บป่วยค่ะ แต่บางรายจะมีอาการผิดปกติเช่น อ่อนเพลีย ตัวตาเหลือง หายใจไม่อิ่ม โดยอาการมักเกิดขึ้นหลังมีภาวะติดเชื้อค่ะ รวมทั้งเมื่อได้รับอาหารหรือยาบางชนิด หากผู้ป่วยมีอาการไม่รุนแรงนัก ก็จะหายเป็นปกติในเวลาไม่กี่สัปดาห์ หลังจากได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม รู้ยังคะว่าเป็นโรคอะไร โรคนั้นคือเรียกว่าโรค G หก พี ดี Deficiency หรือภาวะขาดเอนไซม์ G หก พี ดี ค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ อาการของภาวะขาดเอนไซม์ G หก พี ดี ผู้ป่วย G หก พี ดี มักไม่แสดงการผิดปกติ จนกว่าร่างกายจะได้รับอาหารหรือยาบางชนิด ซึ่งอาจมีอาการของภาวะโลหิตจาง จากการสลายตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดง ดังนี้นะคะ หนึ่ง เวียนศีรษะ สอง อ่อนเพลีย สาม รู้สึกสับสนค่ะ ข้อที่สี่ ไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติ ข้อที่ห้า มีไข้ ข้อที่หก ตับหรือม้ามโต ข้อที่เจ็ด ผิวหนังซีด ตัวเหลืองตาเหลือง แปด หายใจไม่อิ่ม รู้สึกมันเหมือนหายใจไม่เพียงพอนะคะ ร่างกายก็รู้สึกเหนื่อยง่าย เก้า ปัสสาวะสีเข้ม สิบ หัวใจเต้นเร็ว โดยอาการเหล่านี้มักเป็นปกตินะคะ ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ หลังผู้ป่วยได้รับการรักษา แต่อาการป่วยของ G หก พี ดี Deficiency ค่ะ อาจจะคล้ายกับโรคอื่นๆ ผู้ป่วยพี่ปลาบอกเลยนะคะ ควรไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการตรวจรักษา และก็ตรวจเช็คว่าเราป่วยเป็นโรคต่างๆเหล่านี้หรือไม่ ถ้าเราพบว่ามีอาการผิดปกติดังที่กล่าวข้างต้นนะคะ หลายรายนะคะ เขียนคำถามมาพี่ปลาตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้อะรู้สึกมันเหนื่อยง่ายหายใจไม่อิ่ม หัวใจของเราเต้นเร็วมากเลยค่ะ ปัสสาวะก็มีสีเข้มขึ้น โอ้อยากซื้อยาอะไรมาทานพี่ปลาเน้นและย้ำเลยนะคะ อย่าซื้อยาอะไรมาทานเอง การซื้อยาอะไรมาทานเองในขณะที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังป่วยเป็นโรคอะไรเนี่ยถือว่าอันตรายมากนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้อาการหรือโรคของเราเป็นมากขึ้นค่ะ คราวนี้มาดูเลยนะคะ สาเหตุของภาวะขาดเอนไซม์ G หก พี ดี เกิดจากอะไรคะ เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมค่ะ ซึ่งผู้ชายก็เสี่ยงต่อภาวะนี้มากกว่าผู้หญิง ส่วนผู้หญิง มักไม่แสดงอาการเจ็บป่วยออกมา แต่สามารถถ่ายทอดความผิดปกตินี้ได้ไปสู่รุ่นลูกได้เช่นกันนะคะ โดยภาวะนี้จะก่อให้เกิดการสลายตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดง เมื่อถูกกระตุ้นด้วยหลายปัจจัยเช่น การเผชิญภาวะติดเชื้อ หรือภาวะเครียดรุนแรง การรับประทานอาหารบางอย่าง การได้รับสารเคมีบางอย่างเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ เชื่อไหมคะว่าการที่เราได้ยาบางชนิด อาจกระตุ้นให้ผู้ป่วยเกิดการสลายตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดงได้ค่ะ วิพี่ปาและยาอะไรบ้างล่ะคะ อันที่หนึ่ง ยาพวกแอสไพรินนะคะ หรือยาปฏิชีวนะบางอย่าง หรือยาที่ต้านมาลาเรียบางชนิด พี่ปลาถึงได้บอกเสมอเลยว่า ถ้าเรานะคะ ได้รับยาอะไรเนี่ย ก็ต้องไปตรวจตามนัด เพราะแพทย์เขาจะมีการตรวจดูว่าร่างกายของเราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง แต่ถ้าเราขาดการตรวจหรือการรักษาอย่างต่อเนื่อง เราอาจจะมีอาการผิดปกติขึ้นมาได้ และที่สำคัญคืออะไรคะ ใครที่ไปซื้อยามาทานเองเนี่ยจะอันตรายมากๆเลย พี่ปลาถึงเน้นย้ำเรื่องเหล่านี้มากๆเลยนะคะ ถึงตอนนี้อยากให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ อย่าลืมค่ะ ถ้าใครมีอาการผิดปกติเริ่มต้น โดยตอนนี้จะมีหลายคนจะเขียนมาเลยนะคะ ทำไมหายใจเหนื่อยจังเลยพี่ปารู้สึกหายใจมันเหมือนไม่อิ่มอะค่ะ หรือบางคนเนี่ยก็ป่วยบ่อยรู้สึกอ่อนเพลียมากเลยไปตรวจเลยนะคะ เพราะเราไม่ทราบว่าขณะนี้เรากำลังป่วยเป็นอะไรอยู่ และที่สำคัญย้ำและย้ำและย้ำนะคะ อย่าซื้อยามาทานเองเป็นอันขาด ยาบางตัวเนี่ยมันมีผลต่อไต มีผลต่อตับนะคะ ซึ่งจะทำให้มีปัญหาตามมา แชร์ข้อคิดเห็นนะคะ แชร์ประสบการณ์ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของ จี ซิก พี ดี Deficiency กันนะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ การรักษาภาวะขาดเอนไซม์ จี ซิก พี ดี นะคะ หรือที่เราเรียกว่า จี ซิก พี ดี Deficiency คือเป็นภาวะที่เกิดจากอะไรคะ ความผิดปกติทางพันธุกรรม จึงไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาด แต่ทำไมคะ เขามีแนวทางการรักษาและควบคุมอาการไม่ให้มันแย่ลงค่ะ ได้แก่อะไรคะ ข้อที่หนึ่ง หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่อาจส่งผลให้เกิดการสลายตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดง เช่น หลีกเลี่ยงอาหาร ยา หรือสารเคมีบางชนิด ที่อาจทำให้เกิดภาวะเม็ดเลือดแดงสลายตัวเป็นต้น สอง ใช้ยารักษาหากมีภาวะติดเชื้อร่วมด้วยค่ะ ข้อที่สาม บำบัดด้วยออกซิเจนหรือการถ่ายเลือด เพื่อเพิ่มปริมาณเซลล์เม็ดเลือดแดงและออกซิเจนในเลือด ส่วนผู้ป่วยที่มีภาวะโลหิตจางขั้นรุนแรง ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจนกว่าจะหายเป็นปกติ และไม่พบภาวะแทรกซ้อนใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะ การที่เราไปตรวจแต่เนิ่นๆเมื่อเรามีอาการผิดปกตินี่จะเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าอะไรคะ แพทย์จะได้ดูแลเราได้อย่างถูกต้อง จะได้ตรวจรักษาเราได้อย่างถูกต้องนะคะ ภาวะแทรกซ้อนของภาวะเอนไซม์ จี ซิก พี ดี จี ซิก พี ดี Deficiency อาจทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง จากการสลายตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดง ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะไตวายหรือเสียชีวิตได้นะคะ การป้องกันภาวะขาดเอนไซม์ จี ซิก พี ดี แม้ไม่มีวิธีป้องกัน จี ซิก พี ดี นะคะ เพราะว่าภาวะนี้มีสาเหตุมาจากพันธุกรรม แต่ผู้ป่วยสามารถหลีกเลี่ยงปัจจัยที่จะก่อให้เกิดการสลายตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดง ซึ่งทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะการที่เราจะป้องกันภาวะนี้เนี่ย มันจะเป็นการรักษาที่ดีกว่าการที่เราจะมารักษาที่ปลายเหตุนะคะ ข้อที่หนึ่ง รักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ รวมทั้งทำจิตใจให้เบิกบานผ่อนคลายและไม่เครียด พี่ปลาอยากจะมาเล่าเคสตัวอย่างให้ฟังนะคะ หลายรายเลย ที่เจ็บป่วยทางกาย แต่พอเราเกิดภาวะเครียด หรือเกิดความวิตกกังวลสูง มันจะส่งผลทางกายแน่นอนค่ะ แล้วเกิดภาวะอะไรคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยจะเจ็บจะป่วยมากขึ้น และสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะส่งผลทำให้ตัวของเราเองนะคะ ไม่มีความสุขเลยค่ะโรคก็จะเป็นมากขึ้นวันนี้นะคะ พี่ปลาอยากจะบอกกับทุกๆคนเลยว่า ไม่ว่าใครจะอยู่ในภาวะอย่างไร เราจะต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีที่สุด เพราะว่าเมื่อร่างกายของเราแข็งแรง ใจของเราแข็งแรง เราก็ยังสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้นะคะ หลายคนเนี่ยป่วยทางใจแล้วก็มาทางกายนี่สำคัญมากๆค่ะ ข้อที่สอง ห้ามรับประทานอาหารหรือใช้ยาบางชนิดที่อาจจะกระตุ้นให้เกิดการสลายตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะเน้นและย้ำ ซึ่งผู้ป่วยไม่ควรซื้อยาหรืออาหารเสริมต่างๆมาใช้เองนะคะ เพราะมันจะเกิดผลกับร่างกายของเราแน่นอน ควรจะปรึกษาแพทย์โดยเฉพาะของในหลายๆรายเลยค่ะ ที่ป่วยด้วยโรคต่างๆนะคะ ซึ่งเมื่อเราทานอาหารต่างๆเข้าไปแล้วที่ไม่ใช่เป็นอาหารที่แพทย์สั่งเนี่ย มันอาจจะมีผลกับโรคที่เราเป็นอยู่ และที่สำคัญอาจจะทำให้ภาวะการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยผิดปกติไปได้ หลายรายนะคะ ทานอาหารต่างๆ ซึ่งเป็นอาหารเสริมบ้างหรืออะไรที่อาจจะไม่ถูกต้องหรือไม่ได้ผ่านการตรวจรับรองมาตรฐานมา ก็จะมีผลทำให้เกิดภาวะของไตเสื่อมหรือไตมีปัญหาได้เลยนะคะ ข้อที่สาม การใช้สารเคมีที่อาจกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดแดงสลายตัวนี้สำคัญเลยค่ะ และที่สำคัญพี่ปลาอยากจะเน้นและย้ำมากๆเลยนะคะ ถ้ามีอาการอ่อนเพลีย ตัวเหลืองตาตัวเหลืองนะคะ หายใจไม่อิ่ม หรือปัสสาวะมีสีเข้ม เราจะต้องรีบไปพบแพทย์ทันที หากพบว่าตนเองมีอาการผิดปกติ เรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะอันที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะบางโรคเราไม่รู้จักเลยแต่เราต้องศึกษาหาความรู้และการป้องกันและดูแลตัวเองนี่สำคัญมากๆเลยค่ะ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะเชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ